ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 6 มิถุนายน 2566 นะคะ แอดมินสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลข อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ เด้งไปรอบแรกเลยเนาะจ้าเนาะแตกไปรอบแรกเด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดมากครบเด้อจ้าเด้อสำหรับเมื่อวานนี้เด่น9วิ่งรูด9นะคะเนาะ ยินดีกับสายวิ่งสายวิน 9198เด้อจ้าเด้อหลายท่านก็ได้ แตกบนแตกล่างนะจ้ะเนาะ บางท่านก็มัก รูดบางท่านก็มักวินบางท่านทั้งวินทั้งรูดเด้อจ้าเด้อ เอาดีใจกับทุกๆท่านที่ถูกนะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่บ่ท่านได้ถูก อย่าลืม อย่าเลือกคู่เด้อจ้าเด้ออย่าเลือกคู่15คู่วินไปกลับ ได้กำไรอยู่แล้วเด้อจ้าเด้อ15คู่วินไปกลับบนล่างได้กำไรอยู่แล้วนะจ้าเนาะได้น้อยแต่ได้ทุกวันไม่เสียได้แล้วหยุด นะจ้าเนาะคือเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม0กับมาแต่ว่าเลขในตารางบ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อ มาที่05เนาะจ้าเนาะไปที่05เลย สำหรับสายวิ่งสายหลุดเพิ่นบ่ผิดหวังอยู่แล้วที่เพิ่นทุนหลายนะจ้าเนาะ15คู่วินไปกลับนั่นได้กำไรอยู่แล้วเด้อจ้าเด้อ ถ้า ตาละ5บาทก็ได้กำไร150บาทเด้อจ้าเด้อ ได้กำไรอยู่แล้วบ่ขาดทุนท่านผู้ชม อย่าเลือกผู้ซื้อ แล้วก็ ลงแท่งไปตั้งแต่รอบแรกนะจ๊ะเนาะคือพิเศษ ปกติ VIP บางท่านเพิ่นก็บ่ได้เล่นรอบปกติบางท่านเพิ่นก็เล่น แต่ฮานอยพิเศษ บางท่านเพิ่นก็เล่น แต่ VIP บางท่านก็เล่นสู่รอบนะจ๊ะเนาะแต่แอดมินหนูน้อยเน้นย้ำคือเก่าเด้อจ้าเด้อได้แล้วคือหยุดนะคะคือเมื่อวานนี้เห็นบ่ท่านผู้ชมวิน15คู่เข้าไปรอบพิเศษ ปกติ VIP ก็บ่มาเลยท่านผู้ชม เป็นจั่งซี้เด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางท่านใดที่บ่เข้าใจแล้วก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่เบิ่งไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งไปก่อนอย่าฟ้าวลงทุน เห็นแนวทางตัวเลขเข้าเบิ่งไปก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าแนวทางมันสิมาแบบใดเอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ รีวิวขายของก่อนได้จ้าเด้อขอบคุณสำหรับทุกท่านที่สนับสนุนทางร้าน สั่งสินค้าทางร้านไปใส่ไปทานเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับสบู่โกนตาเล่งผิวขาว มืออื่นของมาแล้วเด้อจ้ะเด้อแล้วก็แอดมินได้สั่งเพิ่มเติมไปอีกเนาะจ้ะเนาะตอนนี้คือมีครบทุกสีเด้อจ้ะเด้อสีเหลืองสีชมพูและสีขาว สีเหลืองนั่นคือโสมขมิ้นเด้อจ้ะเด้อกลิ่นหอมอ่อน กลิ่นหอมฟองเยอะมาก สีชมพูนั่นคือกลิ่นโยเกิร์ตเนาะจ้ะเนาะชมพูเลี่ยงขาวกลิ่นโยเกิร์ตธรรมชาติ แล้วก็สีขาวๆนั่นคือน้ำนมข้าวเด้อจ้ะเด้อสำหรับน้ำนมข้าวจะเป็นสีขาวเด้อจ้ะเด้อแพ็คละ190 บาทนะคะ แพ็คหนึ่ง10ก้อนน้ำนมข้าวนี่ราคาแพงกว่าหมู่เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าปกติน้ำนมข้าวนี่จะแพ็คละ200นะจ๊ะเนาะจะตกก้อนละ20 บาท สีเหลืองกับสีชมพูนี่จะแพ็คละ190 บาท จะตก190 บาท แต่ว่าน้ำนมข้าวนี่แอดมินขายทอกันไปเลยเนาะจ๊ะเนาะกำไรนิดหน่อยก็ช่างมันท่านผู้ชม แพ็คหนึ่งได้กำไรอยู่10-15 บาทเด้อจ้ะเด้อแพ็คหนึ่งแอดมินได้กำไรอยู่10-15 บาทบ่ได้หลายเด้อจ้ะเด้อสำหรับน้ำนมข้าวนี่จะราคาแพงกว่าหมู่แต่ว่าขายทอกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจสบู่กุนต้าเร่งผิวขาว ทุกสีทุกสูตรเด้อจ้ะเด้อบางท่านโทรมาว่าจะเอาระเบิดขี้ไคคือกันเด้อจ้ะเด้อกุนต้าระเบิดขี้ไคเร่งผิวขาวทุกสีทุกสูตรเด้อจ้าเด้อต่างกันแค่กลิ่นคือว่าล้างหน้าถูตัวได้เนาะจ้ะเนาะล้างหน้าถูตัวได้แอดมินหนูน้อยขายมา2 ปีกว่าแล้วใช้ได้ปลอดภัยไม่เป็นอันตราย ท่านใดที่สั่งไปแล้วสั่งซ้ำเด้อจ้าเด้อสั่งซ้ำแล้วก็คุณแม่เพิ่นโทรมานะจ๊ะเนาะหนูน้อยแม่สั่งสบู่อีกแน่เป็นลูกค้าใหม่เนาะจ้ะเนาะคุณแม่จะสั่งไปเทื่อละแพ็คไปใส่บัดที่นี่ลูกสาวเพิ่นมาใส่เด้อท่านผู้ชมถามก็เลยถามแม่ว่าแม่ซื้อสบู่มาแต่ไส ใส่แล้วคือรู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้นขี้ไคลหลุดดีๆแม่ไปสั่งมาอีกแน่ว่าซั่น บัดนี้มื้อวานนี้คุณแม่ก็ได้โทรมาสั่งจองไว้แล้วก็คือสูตร น้ำนมข้าวกับสีชมพูคุณแม่จะเอาขะกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่อยากได้แต่สบู่ล้างหน้าเนาะจ้ะเนาะก็มีสำหรับสบู่สมุนไพรทองคำนี้ล้างหน้าอย่างเดียวทำให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นเด้อจ้ะเด้อ มีคอลลาเจนในตัวทำให้ใบหน้าเรากระชับนะคะแล้วก็สมุนไพรใบบัวบก จะช่วยแก้สิวด้วยจ้ะเด้อแก้สิวลดสิวป้องกันสิวเกิดใหม่ช่วยลดความมันอันนี้ช่วยลดความมันคือกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับสบู่ล้างหน้าสมุนไพรนี่สมุนไพรทองคำก้อนละ240 บาทสมุนไพรใบบัวบกก้อนละ180 บาทเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ยาสีฟันนะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยจ้ะเด้อ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะจ๊ะเนาะปวดเหงือก ปวดฟันปากบวมบ่อยๆปากเป็นแผลร้อนในบ่อยๆท่านใดที่ชอบทานชากาแฟ ลูกเล็กเด็กแดงที่ชอบ ทานลูกอมนะจ๊ะเนาะฟันผุ ปวดฟัน แนะนำเลยเด้อจ้าเด้อยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ช่วยลดปัญหาเหล่านั้นได้เด้อจ้าเด้อลองสั่งไปใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อหลอดละ190 บาทหลอดใหญ่อีหลีท่านผู้ชม ขนาด160 กรัม หลอดใหญ่มากนะคะราคาเพียง190 บาทเท่านั้นแล้วก็กาแฟเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจกาแฟนะจ๊ะเนาะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนบำรุงสายตาและ กาแฟเขาชะงมเถาวัลย์เปรียง บรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยจ้ะเด้อจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะกล่องละ225 บาทบรรจุในกล่อง15 ซองนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากได้ห่อใหญ่ก็มีเด้อจ้ะเด้อห่อใหญ่บรรจุ50 ซองราคา750 บาทแอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนนะคะ อยากจะทดลองทานก็คือกล่องเล็กก็มี บรรจุในกล่อง15 ซองราคา225 บาท สั่ง2กล่อง450 บาทส่งฟรี ท่านใดที่สั่งไป1กล่องมีค่าส่ง50 บาทเด้อจ้ะเด้อถ้าสั่ง2กล่องแอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอนนะคะ1กล่องสิเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอน ก็มีค่าส่งเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สั่ง2กล่องไปนั้นแอดมินจะหัก กำไรกล่องนั้น กล่องที่2มาเสียค่าส่งให้นะจ๊ะเนาะก็คือว่าส่งฟรีแอดมินก็ได้กำไรกล่องหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะขอบคุณสำหรับ พ่อแม่แม่พี่ๆที่สั่งสินค้าไปใส่ไปทานเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะเลขในตารางน้อยเมื่อวานนี้เล่าบ่เขาเด้อจ้าเด้อถ้าเขาก็คือเขา เลขเด่นเก้ารูดเอาเนาะจ้ะเนาะจังสิได้ มีพี่ๆในกลุ่มเพิ่นได้อยู่เพิ่นก็ว่ารูดเก้าเอาได้อยู่แอดมินเอาดีใจกับทุกๆท่านที่เพิ่น ได้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เพิ่นเล่นเป็นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นรูดเอาเพิ่นก็ว่าได้อยู่เนาะจ้ะเนาะเอาดีใจกับทุกๆท่านสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้ถือก็มาสู้กันต่อไปเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเด้อจ้ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2566 เลขในตารางนะคะ 2 3 6 7 5 9 เลขในตารางนะคะ เด่น 2 และ 3 วิ่งรูด 3 นะคะ 6 ชุดเด่น 2 6 2 7 2 9 3 6 3 7 3 9 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินเน้นย้ำทุกคลิปเด้อจ้าเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แล้วก็เน้น 15 คู่วินไปกลับได้แล้วหยุด พิเศษปกติและ VIP รวม 3 รอบนะคะ รวม 3 รอบเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ VIP สำหรับชุด 3 ตัวนั่น กะยังบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ บ่ค่อยเข้า จอบซ่อมเบิงแล้วก็จอบซ่อมเอาเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชอบเล่น3ตัวเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ บ่มาเลยสำหรับชุด3ตัว เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ